ก็จะเป็นลักษณะตุ่มน้ำ
ครับ
แล้วผิวหนังก็จะหนาขึ้นเอ่อก็ไปพบแพทย์ค่ะ
ครับ
หลายที่มากเลยค่ะแต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะแย่ลงก็คือหลังจากที่เป็นที่มือก็มาที่เท้า
อืม ไม่ดีขึ้น ครับ
และหลังจากนั้นก็ผื่นขึ้นเต็มตัวเลยค่ะพอหลังจากเป็นนี่คือใส่แขนยาวกางเกงขายาวถุงเท้า
โอ้โห
บางทีก็ถุงมือด้วย
ทายาหายไหมครับตอนนั้น
เอ่อมียาที่ให้ทาค่ะหมอแต่ว่าเพิ่งรู้ภายหลังว่าตัวยาเนี่ยมันก็จะมีสเตียรอยด์ทีนี้พอทาไปมากๆอ่ะผิวหนังบริเวณที่โดนสเตียรอยด์มันจะแบบสีแบบด่าง
สเตียรอยด์ เริ่มต้นสตาร์ทด้วย
ๆเอ่อน้ำมังคุดค่ะ
น้ำมังคุดก่อน
แล้วก็เป็นแคปซูลด้วย
ครับคาซิเนีย
คู่กันไปกิน
อ่าฮะ
น้ำมังคุดวันละหนึ่งขวดแล้วก็แคปซูลสี่ค่ะ
บิมวันละสี่เม็ด
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เช้าเย็น
ใช่ค่ะประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะดีขึ้นคือใต้ผิวหนังมันก็จะแห้งลงคือปกติใต้ผิวหนังมันจะมีแต่หนอง
อืม เออผมสงสัยทำไม
ก็คือบิมนี่มันมันต้านการอักเสบได้ไงฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะแห้งได้เร็วนะคะแล้วก็
ครับครับ
พวกแผลผุพองที่เป็นหนองเนี่ย จี เอ็ม วัน ที่อยู่ในบิมมันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออยู่แล้วนะคะมี antibacterial activity อยู่เพราะฉะนั้นมันก็ได้ผลดี
อืม คือ ก็ชีวิตครอบครัวกลับมาสมบูรณ์ขึ้นเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าละครับขอบพระคุณขอเสียงปรบมือให้กับคุณจิ๊บด้วยครับขอบคุณครับอาการเรื่องข้อเข่ามันเป็นมายังไงครับ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากมันข้อเข่าไม่มีเลยหมอก็ให้ยา
ข้อเข่าเสื่อม
ค่ะข้อเข่าเสื่อม
ครับ หมอให้ยา
แล้ว แล้วก็ยาหมอให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่เก้าตุลาคมปีปลายปี ห้าสองอ่าห้าสามอ่ะ
อ่าฮะปลายปีที่แล้ว
ปิดปิดภาคเรียนเลยก็ลูกบอกได้ขึ้นมาอยู่เพื่อนหลานที่ที่คลองสี่ลำลูกกาเลยค่ะ
ของสี่ครับอืม
อ่าแล้วก็ลูกสาวบอกว่าแม่ อ่าหนูอ่ะเปิดดูโทรทัศน์ว่าสุกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่า
อ๋อ อ๋อฮะ
เออเกี่ยวกับข้อเข่าแม่ไปดูสิซื้อกระปุกหนึ่ง
แล้ว เสร็จแล้วกลับบ้าน
เสร็จกลับบ้านตอนเย็นเสร็จแล้วกลับไปทานสองเม็ด
ครับ
ทานไปเจ็ดวัน
อืม
บอกลูกสาว
ทานยังไง ก่อนนอนสองเม็ด
ก่อนก่อนนอนสองเช้าก่อนอาหารสอง
ก่อนอาหารสองเม็ดอ่าฮะ
ค่ะ ทานไปได้เจ็ดวัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
ลูกสาวอ๋อลูกสาวสวยนะฮะเออ
อ่าขึ้นบันไดได้แล้วลูกก็โตกลับไปหาพ่อก็บอกว่าเออ เจอยาวิเศษแล้ว
เดี๋ยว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 ก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยองเออนั่งยองยองก็ไม่ได้
เดินได้ไหมฮะ
ไปวัดนั่งเก้าอี้ นั่งไม่ได้
นั่งนั่งนั่งพับเพียบไม่ได้นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้
ไม่ไม่ได้ ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่า ยายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีมีแววนะเนี่ย ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้ เดินสะดุดนิดมันก็ล้มไปนั่งปั๊บเพียบเงี้ย
อืมเจ็ดสิบสามเดินไม่เดินไม่คล่องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พอจำได้ไหมฮะ
ประมาณไม่ไม่ถึงปีหรอกลูก
ประมาณปีเนี่ยฮะเจ็ดสิบกว่าก็ก็เริ่มต้นๆก็เริ่มไม่คล่องละนะฮะแต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไป
เออ ค่ะค่ะ เตะบอลได้แล้ว
อืมขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ เออใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
จะเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
เลย นั่งเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่า ยายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะยกขออนุญาตผมผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ นี่
นี่
ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับ ว่าทำได้นะฮะขอบคุณครับ ดีนะฮะคุณยายไม่ทำใส่หน้าผมเนี่ย